สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 หยินนะคะ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมของหอดาราพาวเช่นเดิมนะคะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรนะ งานเบ็ดเตล็ดสำนักนะคะ รับ quest ที่ตรงฟางซี่นะคะ-190184 ก็คือตัวนี้เลย ป่ะรับกัน ทำให้ทำอะไร ไปตำหนักฟ้าพิสดารและใช้ไม้กวาดนะคะ ชอบจัง ชอบจัง quest ง่ายๆ แต่วิ่งไกลๆเนี่ย ชอบจังเลย โอเค อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ไม้กวาด ไม้กวาด ไหนว่าไม้กวาด เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ อ๋อ ไม้กวาดอยู่ในกระเป๋า โห ต้องใช้ในเป้าหมายด้วยนะ เอาว่ะ น้องกวาด น้องกวาด เอาจริงๆ quest นี้มันไม่ได้ยากนะคะ แค่วิ่งไกลเฉยๆ พวก quest quest เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยเห็นปะ แป๊บนึงก็ส่งได้แล้วอะ พวก quest ประจำวันอะไรอย่างเงี้ย มันแค่เสียเวลาวิ่งแต่ว่าผู้เล่นส่วนมากก็จะมีไอ้นี่กันใช่ไหมคะ จะมีพวกน้ำทิพย์ขี่พายุ จะมีพวกแบบวิชาตัวเบาขั้นสูงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยร่นระยะเวลาตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็มีวิ่งพันลี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้ที่คือว่ามันดูไกลเพราะว่าทีมงานเนี่ยไม่มีอะไรเลย ความจริงคือมีแหละ แต่ขี้เกียจเนี่ย <laughs> คือขี้เกียจกด คือถ้ากดไปอ่ะเสียงคีย์บอร์ดมันจะเข้าไมค์ไง ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะกดเท่าไหร่นะคะ โอเค เลยค่อยๆเดินไปก็ได้ quest ง่ายๆได้ประโยชน์นะคะ ตรงฟังซี่แค่ไกลเฉยๆ ทาดา เอาของเบ็ดเตล็ดไป นะ ป้ายดาราพาว 9 อันนะคะ เอาไว้แลกของได้ หลายคนที่สงสัยนะคะว่า เอ้า แล้วมันเอาไปแลกของที่ไหนนะคะ ให้กด J แล้วก็กดที่เติบโตสำนักนะคะ มันก็จะมีแบบว่า NPC ที่เราแบบสามารถแลกไอเทมได้ หรือว่าแม้แต่ NPC ทรยศสำนักก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้เช่นกันนะคะ NPC ทั้งหลายนะคะ ถ้าเป็น VIP ก็จะแบบใช้ของแลกลดลงนะคะ อันนี้คือต้องได้รับฐานะสิทธิ์ ยนต์สมุทรก็คือมีฐานะในสำนักนะคะ ถึงจะแลกได้ ส่วนพวกป้ายหอดาราพาวเนี่ยก็สามารถเอามาแลกได้ที่พวกนี้เลยนะคะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ